เราไม่ได้ซื้อกับข้าวในตลาดนะคะเพื่อนๆเราจะทำกับข้าวกินทุกมื้อเนาะค่ะเนาะขาวสวยๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน คลิปทำอาหารนะคะเพื่อนๆเลยนะคะตักพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อย ขาวสวยๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน คลิปทำอาหารนะคะเพื่อนๆ แบบอีสานอีสานเนาะค่ะเพื่อนๆ หยวกนี่ก็คือสวยๆนะคะเพื่อนๆขาวๆก็จะใช้แมงลักไปขาวสวยๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน คลิปทำอาหารนะคะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ ขาวสวยๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน คลิปทำอาหารนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะไม่ได้เสียเวลา ในการต้มตั้งแต่ตอนแรกเนาะค่ะเนาะ เราจะตัดเอาช่วงกลางๆเลยค่ะเพื่อนๆเยอะๆนะคะเพื่อนๆจะได้หอมๆเนาะ ไก่บ้านก็ ตัวพอดีต้มนะคะเพื่อนๆพอดีแกงเนาะ แบบอีสานอีสานเนาะค่ะเพื่อนๆ เพื่อจะไม่ได้เสียเวลา ในการต้มตั้งแต่ตอนแรกเนาะค่ะเนาะ เราจะตัดเอาช่วงกลางๆเลยค่ะเพื่อนๆ หยวกนี่ก็คือสวยๆนะคะเพื่อนๆขาวๆ ก็จะใช้แมงลักไป บวกกับไก่ บ้าน ตัวพอ เราไม่ได้ซื้อกับข้าวในตลาดนะคะเพื่อนๆเราจะทำกับข้าวกินทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ บวกกับไก่ บ้าน ตัวพอ แกงไก่บ้าน ใส่หยวกนะคะเพื่อนๆ เขา ส่งงานก็มีแต่คลิปทำอาหารกินอาหาร เพราะว่าเราชอบทำกับข้าวกินเองนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เช้าแล้วค่ะเพื่อนๆเสียงไก่ก็จะร้องแล้วค่ะเนาะ แกงไก่ใส่หยวก หยวกนี่ก็คือสวยๆนะคะเพื่อนๆ ขาวๆ ก็จะใช้แมงลักไปหยวก เป็นเมนูที่หลายๆคนชอบเนาะค่ะเนาะ อร่อยหวานหยวกกล้วยเนาะค่ะเนาะ เยอะนะคะเพื่อนๆจะได้หอมๆเนาะ ไก่บ้านก็ ตัวพอดีต้มนะคะเพื่อนๆพอดีแกงเนาะ บวกกับไก่ บ้าน ตัวพอ ขาว สวยๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน คลิปทำอาหารนะคะเพื่อนๆ บวกกับไก่ บ้าน ตัวพอ ตอนนี้ก็เช้าแล้วค่ะเพื่อนๆเสียงไก่ก็จะร้องแล้วค่ะเนาะ แกงไก่ใส่หยวกขาว สวยๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน คลิปทำอาหารนะคะเพื่อนๆ เยอะนะคะเพื่อนๆจะได้หอมๆเนาะ ไก่บ้านก็ ตัวพอดีต้มนะคะเพื่อนๆพอดีแกงเนาะ พิมพ์จะถ่ายในช่วงที่สุกแล้วนะคะเพื่อนๆส่งงานก็มีแต่คลิปทำอาหารกินอาหาร เพราะว่าเราชอบทำกับข้าวกินเองนะคะเพื่อนๆ แบบอีสานอีสานนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะแกง ทำ ขาว สวยๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน คลิปทำอาหารนะคะเพื่อนๆ ขาว สวยๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน คลิปทำอาหารนะคะเพื่อนๆ บวกกับไก่ บ้าน ตัวพอ แกงไก่บ้าน ใส่หยวกนะคะเพื่อนๆ เขาเลยนะคะตักพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยดีนะคะ เลยนะคะ ตักพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะทุกการรับชม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ เพื่อจะไม่ได้เสียเวลา ในการต้มตั้งแต่ตอนแรกเนาะค่ะเนาะ เราจะตัดเอาช่วงกลางๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราไม่ได้ซื้อกับข้าวในตลาดนะคะเพื่อนๆ เราจะทำกับข้าวกินทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ แบบอีสานอีสานเนาะค่ะเพื่อนๆ เพื่อจะไม่ได้เสียเวลา ในการต้มตั้งแต่ตอนแรกเนาะค่ะเนาะ เราจะตัดเอาช่วงกลางๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เช้าแล้วค่ะเพื่อนๆ เสียงไก่ก็จะร้องแล้วค่ะเนาะ แกงไก่ใส่หยวก พิมพ์จะถ่ายในช่วงที่สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะไม่ได้เสียเวลา ในการต้มตั้งแต่ตอนแรกเนาะค่ะเนาะ เราจะตัดเอาช่วงกลางๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ เราไม่ได้ซื้อกับข้าวในตลาดนะคะเพื่อนๆ เราจะทำกับข้าวกินทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ เลยนะคะ ตักพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยเลยนะคะ ตักพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อย แกงไก่บ้าน ใส่หยวกนะคะเพื่อนๆ เขา แบบอีสานอีสานเนาะค่ะเพื่อนๆ อร่อยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะทุกการรับชม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ พิมพ์จะถ่ายในช่วงที่สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ พิมพ์จะถ่ายในช่วงที่สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะไม่ได้เสียเวลา ในการต้มตั้งแต่ตอนแรกเนาะค่ะเนาะ เราจะตัดเอาช่วงกลางๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะแกง ทำ ตอนนี้ก็เช้าแล้วค่ะเพื่อนๆเสียงไก่ก็จะร้องแล้วค่ะเนาะ แกงไก่ใส่หยวก